สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยพามาชมบ้านเดี่ยวมือสองนะคะ อยู่ในโครงการโฮมเพลส เดอะพาร์ค วงแหวน-พระราม 9 ค่ะ โครงการนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนพัฒนาชนบท 3 นะคะ แขวงคลอง2ต้นหนุนนะคะ เขตลาดกระบังกรุงเทพค่ะ จะมีเนื้อที่อยู่ 51 ตารางวานะคะ เนื้อที่ใช้สอยนะคะ 179 ตารางเมตร ในตัวบ้านนะคะจะประกอบด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ และสามารถจอดรถในตัวบ้านได้ทั้งหมด 2 คันค่ะ บรรยากาศรอบบ้านนะคะ เจ้าของตกแต่งให้ร่มรื่นนะคะ ไว้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ น่าอยู่สะดวกสบายนะคะ ส่วนในตัวบ้านนะคะ เจ้าของก็จะแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าให้นะคะ ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นพวกตู้เตียงโซฟานะคะ built-in นะคะ โต๊ะอาหารค่ะ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ทั้งหมดอีก 4 ตัวนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ โครงการนี้นะคะจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ อาทิเช่นสระว่ายน้ำนะคะ ฟิตเนส สนามเด็กเล่น สวนส่วนกลางไว้ทำกิจกรรมนะคะ ส่วนความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนค่ะ เพราะว่าประตูเข้าออกนะคะ จะเป็นระบบ 2 ชั้น มีรปภ. 24 ชั่วโมง และมีกล้อง CCTV ตรงประตูทางเข้าออกนะคะ ถนนเมนของโครงการหมู่บ้านนะคะ จะกว้างอยู่ที่ 12 เมตรค่ะ แล้วก็ภายในนะคะจะกว้างอยู่ที่ 9 เมตรค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ 9.6 กิโลค่ะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนะคะ ร่มเกล้า 6.9 กิโลค่ะ ตลาดเกรียงไกร 2.7 กิโลนะคะ บิ๊กซีมาร์เก็ตเคหะร่มเกล้านะคะ 3.3 กิโลค่ะ หรือว่าเราจะเดินทางไปทางโฮมโปรสุขาภิบาลนะคะ เพียง 11 โล แล้วก็ตลาดมีนบุรีนะคะ 12.4 กิโลค่ะ ซึ่งเป็นการเดินทางที่ไปทางไหนก็สะดวกสบายนะคะ ไม่ห่างไกลนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะในตัวบ้านนะคะ ก็มีภาพตอนกลางคืน ด้านหลังก็จะมีภาพแปลนบ้านให้ดูนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เสนอขายอยู่ที่ราคานะคะ 5.5 ล้านนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมบ้านนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทร 0909839858 นะคะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ